ใส่ใบมะกรูดอ่อนด้วยนะครับหอมๆเนาะเป็นสมุนไพร อืม
ohshowzaaap Channel.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohshowzaaap Channel นะครับเมื่อนี้เป็นเมนูลาบปลาแซลมอนพี่น้อง คืออยาก ตอนแรกว่าจะเฮ็ดเป็นยำกับ มันบ่ถือปากเนาะก็เลยไปเป็นลาบลาบปลาแซลมอนพี่น้อง ได้มาจากแมคโครนะครับ ทำเองนะฮะใช้เวลานานพอสมควรเมื่อยอยู่นะฮัลโหล大家好ฮัลโหล宝宝们现在啊，今天我是三文鱼นะฮะ这个是凉拌三文鱼来宝宝们吃吃饭นะฮะก่อนที่ไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับปุยว่างหลับ宝宝们关注我一下谢谢ไปเลย อ่านี่พี่น้องท้องปลาแซลมอนเห็นปะ มีผักแก้มหลายอย่างพี่น้อง เปิดมายังวะฮัลโหลเปิดแล้ว นะครับ นี่ไปค่ะ อืม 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 เผ็ดเผ็ดรสจัดอืม เครื่องลาบกับบังทัศนวิสัย เซ็นเตอร์ใหม่ มองไม่เห็นปลาแซลมอน อืม ว้าว อร่อยมาก มาได้ไปนอนกินข้าว ใส่ใบมะกรูดอ่อนด้วยนะครับหอมๆเนาะเป็นสมุนไพร อืม อืม ไปค่ะ คีบสลัดไหนเข้าไป กระไรโพดเอา ไปครับ อ๋อ ไปค่ะ อืม อืม อร่อยมาก เซ็นเตอร์มา ผมว่าก็เป็นหนังสือวะ ดูความแดงดูความแบบ อืม อืม ว้าว แซ่บ อืม ชอบมากแซลมอน อืม ว้าอร่อย <laughs> ไปครับ หอมมาล้างไม่สะอาดเลยอะ แต่ล้างแล้วนะ อืม อืม อร่อยมาก 好吃，你们吃饭了没有？ไปครับ อืม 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 ไปครับ อืม โอเค ทิ้งอ่าทิ้งอีเชียประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการต่อนะครับเราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ希望你们喜欢我的视频啊，记得关注นะฮะ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ